อ่าขอมาก็จัดให้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการถ่ายละครคุณธรรมที่ไม่ได้ข้อคิดของเรา เพราะมีหลายคนเนี่ยอยากเห็นหน้าทีมงาน แล้วก็อยากรู้ขั้นตอนวิธีการถ่ายทำละครว่าพี่มีขั้นตอนอย่างไรนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดเผยเลยอย่างแรกนะคะ
อย่าง
ทุกคนเราก็ต้องตื่นมานั่งคิดบทค่ะเราก็ต้องจินตนาการว่าวันนี้เราจะแสดงเป็นใครและมีตัวละครกี่คนทุกบทบาทเนี่ยเราก็จะจดใส่ใน
โดย
iPad นะคะ ทุกคนหลังจากที่เราจดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปนั่งเลือกวิกนะคะ เลือกวิกผมให้เข้ากับตัวละคร หลังจากได้วิกที่ถูกใจแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเลือกชุดนะคะ วันนี้ก็ลังเลอยู่สองชุดนะคะ แต่ขอเป็นชุดนักเรียนละกันเพราะว่าสะดวกแล้วก็ง่ายดีเพิ่งมาสังเกตนะคะ
ดี
ทุกคนว่าชุดของเราเนี่ยยับมากนะคะ แต่ว่าเราต้องเข้าคิวถ่ายแล้วทุกคนเพราะเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นไม่เป็นไรนะคะ
แต่ไม่
ทุกคนเพราะเรามีเตารีดไอน้ำทีฟาวไอซีโอพลัสนะคะจะบอกว่าตัวนี้ช่วยชีวิตเรามาก ยิ่งในช่วงเวลาเร่งรีบเนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลามาหาโต๊ะลองรีดเลยทุกคนเพราะเขาเนี่ยมีเบาะที่ปรับได้ถึงสามระดับเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือเอียงสามสิบองศาเนี่ยจะบอกว่าทำได้หมดนะคะ สะดวกสบายมากๆสำคัญไปมากกว่านั้นก็คือน้องเขาเนี่ยร้อนเร็วมากทุกคนภายในเจ็ดสิบวินาทีเนี่ยก็สามารถพร้อมใช้งานได้เลย
ที่
ประโยชน์ของน้องเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่รีดผ้านะคะ ทุกคนเขายังสามารถเคลื่อนย้ายสะดวกยกไปไหนมาไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการรีดที่นอนรีดผ้าม่านได้หมดเลยแถมยังช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะหน้าพร้อมผมพร้อมเสื้อผ้าพร้อมเราก็ไปเริ่มถ่ายละครกันได้เลย วันนี้นะคะเราก็จะรับบทสาวผมแดงนะคะ ก็เป็นสาวน่ารักน่ารักคนนึงนะคะ นี่สะบัดผมไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำทีมงานในช่องเรานะคะ คนแรกนะคะ ทุกคนพี่ท็อปนะคะ คนนี้ก็เป็นตากล้องมือทองนะคะ ทุกคนเป็นคนที่รู้มุมเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เราเนี่ยทำงานกับแกมาหลายปีแล้วนะคะ ทุกคนเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ ต่อไปนะคะ น้องอันอันนะคะ น้องอันอันนี่ก็เป็นนักศึกษาฝึกงานนะคะ ก็จะคอยดูแลคิวให้กับนักแสดงนะคะ คนนี้ก็เก่งเช่นกันนะคะทำงานดีเยี่ยมเลย คนสุดท้ายนะคะก็คือเจนุกนิกนะคะ คนนี้จะเป็นคนที่ดุมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคอยกำกับนักแสดงทุกคนแล้วก็พี่เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบสอนการแสดงนะคะ ทุกคนเก่งจริงคนนี้ยอมรับเลย